เอาละครับตอนนี้ผมพร้อมแล้วสำหรับการทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ การขโมยไข่ใบสุดท้าย มาร์กจุดหมายไว้ แล้วถอยหลังไปกันเลย <laughs> มันดูแปลกๆไงไม่รู้ทำไมเราต้องถอยหลัง ผมได้ยินเสียง ปูนๆแต่ไกล แต่คงคิดมากไปเอง เอ้ยนั่น จุดหมายของเราอยู่ตรงหน้า ได้เวลาจอด อีตุ้ยนั่นมี พลาดไม่ได้ที่จะแวะเก็บเศษเหล็กซะก่อนตึ๊ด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 สวัสดีครับ เอ่อ คุณลุง ไม่มายืนเท่อยู่แถวนี้ มีเลือดด้วย
The Archivist, in all your radiant glory.
เจ้าของพิพิธภัณฑ์ เปี่ยมไปด้วยบารมีอันรุ่งโรจน์ โอ้โห ขอบคุณที่ชมนะครับ
Paul entrusted me with a key to one of the mines containing an egg,
พอไว้ใจให้ผมเก็บ กุญแจเปิดเหมืองแห่งหนึ่งที่มีไข่
but before I give it to you, I have to warn you about something.
อยู่ แต่ก่อนที่ผมจะให้กุญแจกับคุณ ผมจำเป็นต้องเตือนคุณบางอย่าง อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วย ทีนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเตือนจริงๆ ก็คือ ชาลส์มีความสามารถในการดูดซับพลังงานจากระเบิด เพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งและบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม
Once you have retrieved all the eggs,
เมื่อคุณได้ไข่ ทั้งหมดแล้ว
and the key to the shrine.
มันก็ถึงเวลาที่เราจะปิดฉากนรกแห่งนี้ โอ้ยพี่เขาดูมีความมุ่งมั่นได้เลยครับ แต่ผมขอของในบ้านพี่ไม่ได้เหรอ อย่างโอ้ยสว่างจ้าแบบนี้ไม่เอาก็ได้ และจุดหมายที่เราต้องไปขโมยไข่ นี่มันเหมืองหรือสุสานกันแน่นะ ไปกันเลย โทมัสสีเขียวของฉัน ปูนปูน อ่ามีคนบอกว่าให้ผมดึงแต่ปูนปูนตอนที่ได้ยินเสียงรถไฟด้วย <laughs> นี่คือจะหลอกให้ผมเรียกมันมาเข้ามาใกล้ใช่ไหม เห็นผมซื่อบื้อขนาดนั้นเลยเหรอ เหมืองที่เราต้องไป เหมือนจะ อยู่แถวนี้นะครับ จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ใกล้มากๆแล้ว เราจะจอดตรงนี้แล้วก็ข้ามเขาลูก <laughs> นี่มันไม่ใช่ทางเข้านี่หว่า เฮ้ยแต่สายลับที่ไหนเขาเข้าทางเข้า นี่แหละ เราต้องมาทางบนเขา ด้วยความแนบเนียน แถวนี้ก็มีเสาหินแปลกๆเรียงรายกันอีกแล้ว เจ้าพวกนี้มันต้องเป็นเอเลี่ยนแน่ๆผมว่า อุ้ย แต่ผมก็พลาดไม่ได้ที่จะฟาร์มเศษเหล็กนะครับ ปูมีความสุข เปิดเข้าไปเหมือนเป็นบ้านตัวเอง ไม่ต้องห่วงนะครับ การเก็บไข่เราผ่านมาแล้วถึงสองครั้ง ครั้งนี้ก็ต้องราบรื่น <laughs> เอาละครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสำรวจถ้ำ มันดูเหมือนเป็นสุสานร้างเก่าๆ ที่เขาไม่ได้ใช้กันแล้ว แต่ว่า ยังมีคนเปิดไฟทิ้งไว้อยู่ มีเสียงคนผิวปากด้วย น่าจะเป็นเสียงของวิญญาณเล่ร่อนแถวนี้ อุ้ยแหลกแม่งโหลดผี โหลดหมายถึงโหลดคนแหละ ไอ้นั่นผมเห็นมันแล้วมัน เสียงอะไรทำไมมีปูนปูน อย่าพึ่ง จังหวะนี้เราเก็บ โอ้มันเห็นแล้วเลยอย่าพึ่ง โอ้ย stealth แตกอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ว้าวโอ้ว้าวแย่แล้วไม่เห็นผมไม่เห็นจะโอ้โอ้จะทำผม ผมขอโทษโอ้จะตายแล้ว ผมผิดไปแล้วใครอยู่ไหนวะเนี่ย เออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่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 ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเฮ้ยแถวนี้แถวนี้แถวนี้มีเศษเหล็กอู้ยังไม่วายยังเก็บอุ้ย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 ขอบคุณสำหรับเศษเหล็กว้ายมัน มันยังมาตามมาอีกเหรออุ้ยมันมีสองคนมันโดด ตับ ถึงผมจะตายแต่ว่าก็ได้เศษเหล็กมาเยอะเลยถือว่าได้กำไรนะครับอุ้ยเจ็บขาตั้งแต่เริ่ม ฮะเฮ้ยมันเห็นแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลยวิ่งตูวิ่งวิ่งฝ่าโอ้โอ้โอ้วิ่งฝ่าแล้วแบบนี้ อุ้ยต้องใช้เทคนิคโยกตัวหลบที่สั่งสมมาเก็บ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 โอ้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 ว้าวโอ้ว้าวโยกตัวหลบปุ๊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 บเอ้ยทำได้เอานั่นยิงไม่โดนเอาว่ะได้ผลนี่คือขึ้นข้างบนขึ้นเอาลงล่างเหรอเอ้ย ลงไม่เป็นละสิมันไปซ้ายผมรีบวิ่งไปทางนี้เลยเฮ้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 ยนี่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 เศษเหล็กเออฟาร์มปึ๊บมันไม่เห็นหรอกอู้มันเห็นแล้วไม่ไม่นั่นนั่นไข่ไข่แดงที่เราต้องการไข่อันสุดท้ายเฮ้ยโอ้โหอย่าเพิ่งยังโยกตัวหลบปุ๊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 บเออปวดตาละสิก็อุ้ยเอาเอาทางตันเย็ดว้ายเอาโอ้โอ้เศษเหล็กโอ้โหจะเอาจะเอาปุ๊บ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 โจกตัวจ้าเต้าทางตันเย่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 ผมแย่ผมแย่ อีกนัดเดียวอีกนัดเดียวตูตายตูจะจะเปิดหีบก็ไม่ได้ไปก่อนแล้ว โอ้ยทำไมมันมีเสียงคนผิวปากข้างบนไม่นะโอ้ มันดักมันดักมันดัก โยกเข้าป่าโยกตัวหลบปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้มันตามมาอยู่รถไฟผมอยู่นั้นมันตาม ยาหลบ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  โอ้ยมันตามมาเป็นขบวนเลยไม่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 เอ้ยมันหนึ่งหนึ่งกันบนรถไฟเลยมาถอยถอยเพื่อนถอยถอยเออนั่นแหละถอยเพื่อนถอยเออ รถไฟชน ไส้แตก และตอนนี้เราก็ได้ไข่มาครบทั้งสามฟองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราพร้อมแล้วสำหรับภารกิจสุดท้าย อืมแต่เดี๋ยวก่อน มันมาแล้วเลย ได้เลยผมจะสนอง request ของแฟนๆที่เขาบอกว่าให้ดึงดูปูนปูน ส่งสัญญาณเรียกมันมาอุ้ยมันมาจริงมันมาจริงเออเราควรจัดการมันด้วยปืนอุ้ยมันวิ่งผ่านไปเลยปืนไฟ นี่ เขาบอกว่าปืนไฟจะสามารถ slow มันได้นะครับแล้วแล้วต่อด้วยอือถล่มหน้ามันด้วยปืนระเบิดเออ เข้ามาดิน้องเข้ามา น้องสู้พี่ไม่ได้หรอกพี่ชนะน้องมาแล้วเออยัดหน้ามันด้วยปืนระเบิดอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งโอ้มันถึกขึ้นเรื่อยๆแตก ฮ่าฮ่าแต่เราทำไปทำไมเนี่ยรถรถไฟพัง โอ้มันเปลืองเศษเหล็กไหมเนี่ย แต่ที่ทำไปก็เพราะรักแฟนคลับเลยนะครับเนี่ยเรียกว่าตอบรับ request จากแฟนๆ อันนี้เอา เอ๊ะ อ๋อเรามาอยู่หน้าทางเข้าเหมืองเหรอ เหมืองที่เราเพิ่งขโมยไข่มาเมื่อกี้ แล้วตอนนี้กลับมาขโมยเศษเหล็กด้วย <laughs> โคตรหยามอ่ะ อ่านหน่อยแล้วกัน เราได้ลองและล้มเหลว ตอนที่เราขจัดซากสำเร็จ ทุกคนได้จากไปซะแล้ว ฉันเสียใจและรู้สึกสิ้นหวังเป็นอย่างแท้มาก อย่าง อย่างแท้มาก เรารู้สึกว่าคนพวกนี้เป็นเหมือนพี่เหมือนน้อง ซึ่งนั่นก็ทำให้สถานการณ์แย่ลงเกินกว่าที่ฉันจะจินตนาการได้ เหมือนคนงานขุดเหมืองที่ทำงานให้วอร์เรนเนี่ย เขาก็บางคนก็ไม่รู้เรื่องเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่ขุดเหมืองเนี่ยจะเป็นพวกชาวบ้านชาวเมืองหรือเปล่า อาจจะเป็นลูกน้องของพวกลุงยูจีนอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็น่าจะรู้สึกผิดถ้าหากมันมีสัตว์ประหลาดแล้วก็มาทำร้ายคนในเมืองด้วยกัน เอ้ยทางนี้มีทางเข้าด้วยอ่ะ คืออะไร อ๋อมันคือทางที่เราวิ่งออกมาหรือเปล่านะ ไม่ใช่ มันคือทางตัน เอ่อ ก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อ สหายทางบ้านบอกว่าแนะนำให้อัพทุกอย่างให้เต็มก่อนนะครับ ก่อนเข้า quest สุดท้าย ไม่อย่างนั้นไอ้ชาลส์มันจะโหดมาก เพราะงั้นผมเลยคิดว่าเราน่าจะฟาร์มกันอีกสักหน่อย ทะเลถลายกันอีกสักนิดหนึ่งก็คงดี ตรงนี้มี เอ็น พี ซี ทางเลือกที่ไม่รู้จัก โอ้เราต้องไปทางไหนวะเนี่ยซับซ้อน ซ่อนเงื่อน เพื่อนทรยศจัด เขาเรียกหาเรื่องไม่ให้เกมจบ <laughs> แต่มันสนุกง่ะ อยากเล่นต่ออยู่เลย ปูนปูน ในในช่วงนี้ก็ว่างงาน เราจะมาทำความรู้จักกับสหายร่วมรบของเรา มีดีเลลเลอร์ สเปรย์ฆ่าแมลง เดอะบูมเมอร์ และบ๊อบ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยป้าย อู้ไปแต่บ๊อบ จอดซะหน่อย นี่เลย อู้กล่องที่เต็มไปด้วยเศษเหล็กมากมาย ไม่รู้ว่าใครทิ้งเอาไว้ แถมตรงนี้ยังมีบ้านร้างด้วย เขาคงไม่รังเกียจถ้าเราจะปล้นนะ เหมือนคนบางเกาะบางส่วนก็เอาอพยพออกไปแล้วนะครับ มีบางคนที่หนีรอดไปได้ แต่ก็มีบางส่วนที่ยังติดอยู่ แล้วก็เหมือนจะไม่มีเรือมาที่เกาะด้วย เพราะตามบันทึกเขาบอกว่าไอ้รถไฟปีศาจนี่มันจมเรือด้วยนะ <laughs> ผมก็สงสัยว่ารถไฟมันจะไปชนกับเรือได้ยังไง เกมนี้มันเต็มไปด้วยสิ่งที่ผมไม่เข้าใจ จอดอืบนี่คงจะเป็นทางเข้า ไปดูกันเลย ทางเข้ามันดูลึกลับซับซ้อน คดเคี้ยว เคี้ยวคดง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 ดเหมือนไงโอ้เอาอ่ะ เหมือนเป็นป้อมปราการของคนสมัยก่อน เอาพี่เขาอยู่นี่ นึกว่าต้องปีนขึ้นไปข้างบนซะแล้ว สวัสดีครับ
Hey.
เอ้ย แกคือคนใหม่ที่เข้ามาทำงานกับเราใช่หรือเปล่า ฮะ ผมเหรอ
You must be.
ต้องใช่ แน่ๆเลย
There's something at the top of these towers that I need.
ฉันต้องการของบางอย่างจากบนยอดหอคอยพวกนี้
And don't worry, I won't make you work for free.
ไม่ต้อง ห่วง ฉันไม่บังคับให้แกทำงานฟรีๆหรอกนะ ฮิฮิ ใครก็ตามที่หัวเราะฮิฮิผมไม่ไว้ใจ
I'm a nice enough guy to pay you.
ฉันใจดีพอจะจ่ายค่าจ้างให้แกหรอก
You see, Mister Warren never told anyone from the mainland about his mining operation here.
รู้ไหม คุณวอร์เรน ไม่เคยบอกใครบนแผ่นดินใหญ่เรื่องการทำเหมืองที่นี่เลย
He never even reported the cave-in.
เขาไม่เคยรายงานว่าถ้ำถล่มลงไปด้วยซ้ำ
He hasn't paid us since then.
ตั้งแต่ตอน นั้นเขาก็ไม่ยอมจ่ายเงินให้กับ
Our living quarters are atrocious, and I'm far overqualified for the pay I'm supposed to receive.
เรา ที่พักของเราก็ แย่มาก และฉันก็มีคุณสมบัติมากเกินกว่าเงินที่จะได้รับด้วยนะน่าฉันงานดีมาก ฉันจะฟ้องร้องเจ้าวอร์
For Warren, once I escape this island, and I need those files to prove that he breached our contract.
เรนให้หมดตูด ทันทีที่ออกจากเกาะ นี้ได้ และฉันจะต้องใช้เอกสารพวกนั้นพิสูจน์ว่าเขาละเมิดสัญญาของเรา ฉันหาทางขึ้นไปเอาเอกสารเองก็ได้ แต่ในเมื่อแกมาอยู่ที่นี่แล้ว ก็ให้แกขึ้นไปเอาซะเลย ฮิฮิอันนี้มันหลอกใช้กันชัดๆ
<laughs>
ขำมีขำตบท้ายอีกทีหนึ่งด้วย น่าไว้ใจที่ไหน เออก็คือคนงานที่นี่โดนโกงนะครับ วอลเลนแม่งหลอกมาทำงานแล้วไม่จ่ายตังค์ด้วย น่าจะคิดว่าเอาทุกคนไปเป็นอาหารให้กับไอ choo-choo Charles ให้หมด ไม่ต้องจ่ายตังค์อยู่แล้ว แต่พี่คนนั้นในฐานะที่เขาเป็นแรงงานฝีมือดีนะครับ เขาไม่พอใจ เขากล่าวว่าถ้าออกไม่ได้แล้วก็ฉันจะฟ้องร้องแกให้หมดตูดเลยเจ้าวอลเลน แกตูดแหกแน่ อย่าบอกนะว่า โอ้ เห็นผมเป็นสไปเดอร์แมนนี่หว่าเกมนี้ เฮ้ย นั่นมัน สีเขียวอันใหม่ สีเขียวแบบสีเขียวอ่อน คือยังไงนะเฮ้ย อึ๊บ อ้าวล่วง <laughs> อุบาทแท้ เฮ้ย นี่ไงตรงนี้ขึ้นไม่ได้ นี่มันเป็นการแก้ puzzle หาทางขึ้นไปบนหอคอยชัดๆเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวร่วงอีก ไม่เอาแล้วนะ เอ้ย พูดว่าอีกเดี๋ยวเขาก็รู้สิว่าเราร่วงหลายรอบ เอานะครับ ปึ๊บ อุ้ย เมื่อกี้ติดเล็กน้อยแต่ว่ายังได้อยู่ แย่ ไอ้กล่องนี่คืออะไรอ่ะ ผมเห็นตลอดเลย ผมว่ามันเปิดได้เว้ย อาจจะมีสัก quest หนึ่งที่ผมไม่ได้ทำ เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านทางนะครับ ก็ ก็เลยไม่รู้วิธีการเปิดไอ้กล่องบ้านี่ แต่ไม่เป็นไร เรามาขนาดนี้แล้ว มันคงสายเกินไป อันนี้ คือคุณจะบอกว่าคุณสร้างหอคอยนี้ขึ้นมา เพื่อเก็บเอกสารนี้เพียงอย่างเดียว <laughs> มันคือแบบทั้งหอคอยมันขึ้นมาเจอไอ้ตู้นี่อย่างเดียว อย่างนั้นเลยนะ อ่า ได้มาแล้วอ่ะ ก็ไม่ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
You look like a monkey climbing those towers. <laughs>
แกปีนหอคอยพวกนั้นเหมือนกับลิงเลย ฮี่ฮี่แต่พี่หัวเราะเหมือนม้าเลย
I sure am glad I found these files.
แน่นอนว่าฉันดีใจที่เจอเอกสารพวกนี้
Here's that scrap you were begging for.
นี่ คือเศษเหล็กของแกที่แกขอ
Don't spend it all in one place. <laughs>
อย่าเอาไปใช้รวดเดียวหมดละ ฮี่ฮี่ฮี่ เอาดูวิ่งเอาพี่พี่ไปไหนพี่พี่โอ้โห รู้แล้วว่าพี่ไปไหนผมรู้อุ้ย อุ้ยมันมันโอ้โหตายตายแน่แน่เออพี่มันวิ่งหนีก่อนเลย <laughs> อย่างเลว ถ้ามาเป็นหัวเราะฮีฮีกบเกลื่อน ถึงตัวจะตายแต่ว่าเราก็ยังได้เศษเหล็กมาเยอะเลยได้เวลาอัปเกรดปั๊บปุ๊บสายสมดุลด้วยทีนี้อุ้ยเหล็กหมดแย่แล้ว ว่าเราไปฟาร์มอีกสักหน่อยละกันอีกสัก quest หนึ่งไหม เอ้ยมันต้องลองสีเขียวใหม่แล้วเปล่าเอ้ยนั่นเอ้ยผมชอบสีนี้นะ สวยดีจริงๆเอากระป๋องนี้มาผสมกับกระป๋องนี้ก็ได้สีนี้อยู่ดี <laughs> ไม่เห็นต้องไปหาอันใหม่เลยนะ อุ้ยผมเห็นอะไรบางอย่างข้างหน้านั่น มันคงไม่ได้ตามหาเราหรอกใช่ไหม ใช่มันไม่มันไม่หาเรามันหาเราไม่เจอ เออผมต้องจอดสับรางข้างหน้า เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนตูไม่มีที่ซ่อมอย่าพึ่ง <laughs> อุ้ยมันเอาใหญ่เลยมันเอาใหญ่เลยจังหวะนี้ยิงเออต้องซัดหน้ามันแล้วอ่ะ อย่าเออซัดซัดหน้ามันเออเข้าหน้าเข้าหน้ามันยังตามตามมาหลอกหลอนเหรอเกิดใหม่ก็ยังเอามันยังไงล่ะเราเนี่ยยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออตายต้องตายแล้วล่ะพอดุมอืมล่าถอย เฮ้ย ตามมาหลอกหลอนเอ้ยเดี๋ยวจะจอดจอดอุ้ยมีของให้ฟาร์มพอดีที่ไหนไม่รู้แต่ฟาร์มก่อนนะครับอุ้ยจุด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 อุ้ยได้เยอะเลยผมว่าเราจอดตรงนี้แล้ววิ่งไปทำ quest นี่อีกอันหนึ่งดีไหม <laughs> ฟาร์มก่อนนะครับ ได้อยู่นะสามร้อยกว่าเมตรเองไม่ไกล และนี่คือที่เขาบอกว่าไม่ไกลหรอกข้างหน้านี้เอง เฮ้ยนี่ไงผมเห็นจุดหมายของเราแล้ว นี่มันเป็นสถานที่ฟาร์มชั้นเยี่ยมชัดๆเลย สถานีรถไฟร้างอืมโอ้เศษเหล็กเยอะมากนะครับขอบคุณ ขึ้นไปดูข้างบนหน่อยสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม โอ้เปิดได้วะ ตอนนี้
Welcome to Aranearum, Archivist Museum person.
ยินดีต้อนรับสู่อารานีรัมคุณเจ้าของพิพิธภัณฑ์
My apologies. I'm not the best with introduction.
ขอโทษที่ผมแนะนำตัวไม่เก่ง เท่าไหร่
To have a little business opportunity, if you're interested.
บังเอิญว่าผม มีข้อเสนอทางธุรกิจเล็กๆที่คุณอาจจะสนใจ
A very
กล่องใบเล็กสุดพิเศษของผมอยู่ในรถรางบริเวณหุบเขาใกล้เคียงช่วยหา กล่องสีฟ้า
and bring it back to me.
และนำกลับมาให้ผมที
I'll give you some scraps as payment.
ผมจะให้ เศษเหล็กแก่คุณเป็นค่าจ้าง เฮ้ยคนแถวนี้เขาพกเศษเหล็กใช้แทนตังค์แล้ว <laughs> อืมเขาให้เราไปตรงนี้ เราน่าจะต้องเดินไปนะครับ ถึงแม้จะไม่มีรถไฟ แต่ผมก็สามารถวิ่งไปได้อ่าผมคือไอโตะยอดนักวิ่ง เพราะผมวิ่งบนรางรถไฟได้เหมือนกัน ปูนปูน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่มอุ้ยเทคนิคโยกตัวหลบมันต้องกลับมาแล้วใช่ไหมปุ๊บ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 ไหนว่ากล่องสีฟ้า ผมไม่เห็นกล่องสีฟ้า เฮ้ยนี่นี่นี่ทางเข้าในนี้แน่นอน ในนี้แน่นอนกล่องสีฟ้านั่นนั่นโอ้ที่ลุงต้องการเราได้มาแล้วได้มาแล้วไม่ไม่อย่ายิงผมอย่ายิงผมอย่าขู่นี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 ่สับขาหลอกสับขาหลอกลุงครับผมได้กล่องมาแล้วผมพาเพื่อนมาด้วยลุงคงไม่ว่าอะไรเอ้ย
That's now take these scraps and skedaddle.
ทีนี้คุณก็เอาเศษเหล็กแล้วไปได้แล้วแน่นอนผมไปแน่ไม่อยู่ไม่อยู่หรอก ไม่มา ไม่มาก็แย่แล้วผมแม่งปืนทะลุประตูมาเลย เอาละเรา ออกทางนี้ได้ไหมเนี่ยอยากจะ โอ้แล้วมันออกไปไหน เอ้ยได้สีใหม่แต่ผมไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากออกทางนั้นน่ะ ไม่ผิวปากสุนทีด้วยตอนนี้ ใช่เหรอ เดินกลับอย่างสบายใจ <laughs> อะไรวะเนี่ยรถไฟจ๋าพี่กลับมาแล้วคิดถึงน้องเหลือเกิน โอ้ว้าวได้สีใหม่มานะครับเป็นรถไฟสีขาว แต่ดูไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่เลยผม <laughs> เอาสีเขียวอันเดิมแล้วกัน แล้วก็ได้เวลาของภารกิจสุดท้ายของเรานะครับได้เวลาไปปราบเจ้าชาวสกัน ดูเลย ต้องมีคนเฝ้ายามอีกแน่ๆเลย แน่นอนว่าจากที่เห็นผมเก่งเรื่องการสเตลมาก ไม่มีทางที่ใครจะเห็นตัวผม ผมแนบเนียน แนบเนียนสุดๆไม่มีของให้ฟาร์มหน่อยเหรอ <laughs> ได้ยินเสียงผิวปากมาแล้วน่ะ เฮ้ย ขอฟาร์มหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอเศษเหล็กให้เราบ้าง เอ้ยนี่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  ทำไมมันไม่มีแบบโหมดใส่หน้ากากพรางตัวเข้าไป อ๋อนั่นผมเห็นแล้วมันอยู่นั่น งั้น เราไปอีกทางหนึ่งละกัน ทางนี้น่าจะปลอดภัย ขึ้นไปกันเลย อุ๊ยอ้าวมันปิดมันอุ๊ยเราเรามีกุญแจใช่แล้วมีที่
You're in the wrong place, my friend.
<laughs> อย่าอย่าอย่าอุดนอนตัดใส่กันแบบต่อหน้าต่อตาแบบหน้าด้าน จะฟาร์มอีกนิดซะหน่อยเขาไม่ให้ มาแล้ว ผมมาพร้อมไข่สามฟอง ใส่เข้าไปเลย ไข่ซ้ายโอ้ยช็อตเล็กน้อยนะครับ ไข่ขวา ไข่กลางอือและไอ้ทหารที่มันอยู่กับเรานี่มันยืนมองเราใส่ไข่เหรอ
Step away from the shrine, stranger.
ออกไปจากวิหารซะเจ้าคนแปลกหน้า
You don't know what you're doing.
อุ้ย วอลเลนมาว่ะ
Just put the egg down slowly and lay flat on the ground.
วางไข่ลง อย่างช้าๆแล้วทิ้งไว้บนพื้น ซะ
You'll hurt far too many people if you follow through with whatever you're planning.
แกจะทำร้ายคนมากมาย หากคิดจะทำตามแผนที่แกวางเอาไว้เออแต่ไม่มีทางผมใส่ไข่ไปแล้วเพราะผมสั่งพิเศษ
No! No!
ไม่ไม
You fool!
่ ไอ้โง่เอ้ย แกจะทำให้เราตายหากันหมด อุ้ย ผู้ชาวมันมาจริงตามคำเรียกร้อง มัน มันแปลงร่างใช่ไหม โอ้ยวิ่งแล้วรีบหนี หนีเอาตัวรอด ไม่ผิวปากแล้วเหรอตอนนี้อ่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยแตก อุ้ยวอลเลนโดนกินไปแล้วเหรอ สมน้ำหน้าวอลเลน เอาล่ะเราต้องหนีขึ้นรถไฟของเรา รีบรีบวิ่งเลยเพื่อนไปไหนไม่รู้จังหวะนี้อู้มันเอาแล้วมันจะเผาเผาก่อนเป็นการ slow นะครับจังหวะนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนบ๊อบเพื่อนรักยิงมันเออเออเออยัดยัดหน้ามันยัดหน้ามันยัดหน้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาปืนไฟมาปืนไฟ slow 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 มันเออจะทำให้มันช้าลงจังหวะนี้ยัดหน้ามันด้วยบ๊อบเหมือนเดิมบ๊อบเพื่อนรักยิงเออเออยังไงยังไงเข้ามาเลยเข้ามาอุ้ยมันมัน warp ได้ด้วยเหรออย่าพึ่งอาจารย์ เผาเผา slow motion slow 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 ก่อนจิ๊ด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 ผมผมตกรางผมตกรางผมระเบิดมันด้วยปืนยิง บึ้ม warp หนีไปอีกแล้วจังหวะนี้โอ้โหพี่เขาโหดจริงๆซ่อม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 ก่อนอะไรอะไรก็ซ่อมได้ทำไมค้างก็จะจะพึ่งค้างตอนนี้ เผาเผา เออมันเพิ่งเห็นชื่อร่างชาวนรกแตกคืออะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยยิงยิงมันเข้ามาแล้วมันเข้ามามันเข้ามาเราต้องใช้ปืนไฟจังหวะนี้เผาอือปึ๊บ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 ชาวนรกแตกนรกแตกอย่างนั้นเหรอเออเออแตกบอกให้แตกไงแตกแตกนอกหรือแตกในไม่รู้จังหวะนี้ต้องแตกจากข้างในแล้วโอ้ยผิดผิดปืนไม่เป็นไรยิงไปนัดหนึ่ง โกรธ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 อุ้ยมัน warp ได้มัน warp แล้วผมว่า trick คือเราต้อง slow มันด้วยปืนไฟแล้วก็แล้วก็ยิงหน้ามันด้วยบ๊อบมันจะกระตุกมันจะกระตุกแบบนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆเออยิงยิงมันให้หน้าแตกยิงไปเรื่อยเอออย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเออเออโอ้โหว้าวมันเล็งยากเหลือเกินมันสายมันสายมันสายก้นมันก็ บ๊อบร้อนแล้วบ๊อบบ๊อบบ๊อบลูกบ๊อบทำได้บ๊อบ บ๊อบเออซัดหน้ามันเลยสิลูก อุ้ยอุ้ยมันมันไม่โดนยิงไม่โดนเหรอ โอ้บ๊อบบ๊อบเราจะตายกันห่ากันหมดบ๊อบบ๊อบเพื่อนซ่อมก่อนบ๊อบ บ๊อบยิงมันด้วยปืนระเบิดก็ได้เออนี่แน่นี่แน่เอาอะโกรธโกรธโกรธอุ้ยอุ้ยมันไปไหนแล้วเข้าร่างสุดท้ายแน่นอนนะเฮ้ยเผาเผามัน slow slow motion แล้วต่อด้วยการ combo ชุดใหญ่ด้วยบ๊อบบ๊อบยิงหน้ามันบ๊อบอืมยิงให้โดนหน้าหน่อยสิเพื่อนอย่าดีดขนาดนั้นบ๊อบไปคึกอะไรมาทำไมดีดทำไมดีดเออเออนิดเดียวนิดเดียวบ๊อบอุ้ยมัน warp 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 เราเราซ่อมรถซ่อมรถจุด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 เหล็กหมดเหล็กหมดแล้วจุดจุดจุดเราต้องทำให้ได้เรา slow motion slow บ๊อบบ๊อบฆ่ามันเลยบ๊อบ เออเออฉันจะฆ่าแกด้วยบ๊อบของฉันนะเออเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นบ๊อบเราทำได้เราเพื่อนรักกันอุ้ยมัน warp มัน warp หนีมันบ๊อบ เออเออ เลือดจะหมดแล้วบ๊อบ บ๊อบไม่ได้การบ๊อบนอนบ๊อบนอนเอาระเบิดมาระเบิดเออยัดหน้าเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย อืม เออยิงเอาไปไม่โดนยิงว่าวเฮ้ยระเบิดนี่มันสะพานอ้าว ถึงจะยิงว่าวแต่ก็มีระเบิดจากพี่พอลเป็นไงล่ะ ลอยขึ้นฟ้าตามแผน ล่วง หัวทิ่มอุ๊ย โอ้แม่งทิ่มพอดีจริงด้วยว่ะ โอ้พี่พอเขาวางไว้เป๊ะขนาดนี้เลยเหรอ เอาจบฟิสิกส์ จากสายไหน อ้าวแล้วก็เป็นฉากจบเกมเลยนะครับขึ้น end credit ว้าวว่าแต่ฉากไคลแม็กมันมากเลยนะ เล่นใหญ่ระเบิดตุ้มตาม และนี่ก็เป็นจุดจบของเจ้ารถไฟปีศาจแมงมุมสรุป อ่าผมคิดว่าตัวเกมก็ยังไม่ได้เฉลยชัดเจนนะครับว่ามันคือตัวอะไรกันแน่หรืออาจจะเป็นเพราะเพราะผมเก็บข้อมูลไม่ครบแต่เท่าที่รู้เนี่ย มันน่าจะเป็นปีศาจที่บริษัทขุดเหมืองของวอร์เรนไปขุดเจอไข่ของมันอยู่ใต้ดิน อาจจะเป็นเอเลี่ยนที่ตกลงมาพร้อมกับอุกกาบาตตั้งแต่เมื่อหลายพันหลายร้อยปีก่อนอะไรแบบนั้นก็ได้นะส่วนไอ้เจ้าชาลส์เนี่ยก็อาจจะเป็นแม่แมงมุม จะเรียกว่าเป็นแม่ก็ยังไงอยู่ <laughs> นั่นมันยังไม่จบ อันนี้อะไรอ่ะ มีการทิ้งปมต่อใช่ไหมว่าใต้ดินมันอาจจะยังมีไข่มันเหลืออยู่หรือเปล่า แสงอะไรก่อน นั่นไงไข่มันสั่น แล้วมันฟักออกมาชัวร์ อืม สรุปว่า เตรียมตัวเจอภาคต่อของมัน โอ้แล้วไข่อย่างเยอะ เป็นกองทัพ ไอ้แสงๆนั่นน่าจะเป็นไข่หมดเลยนะครับ <laughs> รังมันใหญ่มาก เขาจะมีฟักให้เห็นไหมผมผมลุ้นอยู่นะเนี่ย ไม่นะครับ อาจจะเปลี่ยนหน้าตาก็ได้นะ เพราะเขาแบบ ยังกักไปอยู่ เอาล่ะ และนี่ก็เป็นฉากจบของ Choo-Choo Charles โดยรวมผมสนุกกับเกมนี้มาก สรุป story สั้นๆ คือ มันมีบริษัทขุดเหมืองแห่งหนึ่งชื่อว่าวอร์เรน หลอกคนงานให้มาขุดเหมืองอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นการขุดหาทอง แต่คนงานก็สงสัยว่าขุดเท่าไหร่ก็ไม่เจอทอง ซึ่งจากการเล่นมาเราก็จะรับรู้ได้ว่า จริงๆแล้วใต้ดินเนี่ยมันมีปีศาจอยู่ และก็มีไข่ของปีศาจพวกนั้นอยู่ด้วย และนั่นน่าจะเป็นสิ่งที่วอร์เรนต้องการ วอร์เรนกำลังหลอกให้คนงานที่ขุดทองเนี่ยขุดหาไข่ของปีศาจ ในที่นี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าวอร์เรนต้องการเอาไข่ไปขาย หรือว่าต้องการฟักไข่ออกมาให้เป็นปีศาจเพื่อมาใช้เป็นกองทัพยึดครองโลก เออผมว่าอันนี้มันพล็อตการ์ตูนเด็กน้อยเกินไป แต่มันมี เอ็น พี ซี คนหนึ่งที่ชื่อเกรกที่เขาเป็น Minecraft Player เขาคิดแบบนั้น ซึ่งเป้าหมายของวอร์เรนอาจจะไม่ใช่การยึดครองโลกก็ได้ แต่ผมคิดว่าเขาฟักไข่ปีศาจนั้นออกมาจริงๆ และปีศาจที่ฟักออกมาจากไข่ตัวแรกก็น่าจะเป็นชาลส์ ซึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมคิดแบบนั้นก็เป็นเพราะว่ามันชื่อว่าชาลส์นี่แหละ ถ้าเราสังเกตดูเราจะรู้ว่าไอ้ตัวโกงตอนท้ายเนี่ยมันชื่อว่าวอร์เรนชาลส์ที่สาม ซึ่งมันตั้งชื่อสัตว์ประหลาดเหมือนกับชื่อของมันเลย เหมือนจะสื่อว่าไอ้สัตว์ประหลาดนี่คือลูกรักของมันอะไรทำนองนั้น เพราะงั้นเราก็เลยคาดเดาได้ง่ายๆว่าปีศาจนี่เนี่ยน่าจะออกมาจากไข่ ไม่น่าจะเป็นแม่แมงมุมอย่างที่ผมคิดในตอนแรก <laughs> นี่เป็นต้นตอของปีศาจรถไฟที่อยู่บนเกาะ และปีศาจนี้ก็ไล่ฆ่าคนมากมาย ทำให้คนงานขุดเหมืองพยายามหนีตายออกจากเกาะ แต่บางคนก็หนีไม่รอดนะครับ และนั่นก็นำไปสู่จุดเริ่มต้นของเกมที่ลุงยูจีนเนี่ยติดต่อหาเรา ซึ่งเราเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์อะไร แต่ว่าในเกมเราก็ไม่ได้เห็นข้อมูลตัวเองหรอก ช่างหัวมัน แต่ก็พอจะคาดเดาได้ว่าตัวละครของเราเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ เพราะเขาเรียกเราว่านักล่า เราอาจจะเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยของหายาก และลุงยูจีนก็เลยใช้จุดนั้นเนี่ยมาล่อตาล่อใจเรา พอเห็นข้อเสนอว่ามีปีศาจแปลกๆอยู่บนเกาะ ไอตัวละครของเรามันก็คงอยากได้บ้างแหละ และมันก็เป็นแรงจูงใจที่ทำให้เราเดินทางมาที่เกาะนี้ และมาเผชิญหน้ากับรถไฟปีศาจแมงมุม และผลก็ออกมาอย่างที่เห็น ถึงจะจัดการกับเจ้าชาลส์ได้ มันก็ยังไม่จบ ใต้ดินยังมีไข่ของปีศาจอยู่อีกมากมาย แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ก็ คงต้องรอติดตาม ถ้าหากเขาทำเกมภาคต่อๆไปออกมา ก็นี่เป็นเนื้อเรื่องสั้นๆ ตามที่ผมเข้าใจ อาจจะมีจุดไหนผิดหรือว่าไม่ถูกต้องก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แต่ละคนคิดเห็นยังไง ถ้าชอบผลงานก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย รวมทั้งอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่องของผมก็จะหาเกมอินดี้น่าสนใจมาเล่นให้ดูเรื่อยๆ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ